เพื่อน ยายพามาทำน้ำยาล้างจาน นี่ยายต้ม มะนาวเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวยายจะกรองก่อน น้ำมะนาวนี้ยายเติมเกลือด้วยนะคะ กะเอานะคะ มะนาวยายหั่นเมื่อวานนี้ก็น่าจะสี่กิโล หม้อก็เบอร์ใหญ่อยู่ กะเอาจ้ะ เติมเกลือเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวยายจะกรองแล้ว กรองเอาน้ำ เพื่อ จะได้ไปผสม กรองนะคะเพื่อนจ๋า ยังร้อนอยู่น้ำ เดี๋ยวยายทำไว้ กรองไว้ให้มันเย็นก่อนค่ะ ให้สะอาดนะ เติมเกลือไปบ้างแล้วจ้ะ เติมเกลือแล้ว เดี๋ยวจะกะเอา กะตามน้ำนี่จ้ะ เกลือยายก็ถ้วยเล็กๆหน่อย เติมเกลือเพื่อจะให้เอ่อเวลาเราผสมมัน น้ำยาล้างจานที่เป็นชนิดเติมนะคะ ยายไม่มี เอ็น เจ็ดสิบ ก็ เอา มาผสม น้ำมะนาวที่เรา กรองไว้ในอีกต่างหากนะคะ โอเค แม่บ้าน ทำเพื่อ ประหยัด ดีกว่าดีกว่า ล่วงทิ้งนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ทำน้ำยาล้างจานเราไว้ใช้ในครัวเรือนนี้แหละจ้ะ หอมหอมจ้ะ กากวันนี้เราก็เอาไปโยน เอ่อตาม ในสวนก็ได้เพราะว่า เอ่อ ก็ เปลือกนี้ก็มีประโยชน์ไล่มด นั่นแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยได้นะจ๊ะเนี่ย เอาไปทิ้ง เปลือกเอาไปทิ้ง เราใช้ประโยชน์เขา ดีกว่าเขาล่วงทิ้งเนาะเอ้ยหอมบอกพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้ำ อืม นี่ยังนี่ยังนี่ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เดี๋ยวยายกรองไว้ กรองไว้ให้ เย็นเมื่อไหร่เดี๋ยวยายก็ ค่อยผสมมัน น้ำยาล้างจานชนิดเติมถุงอีกทีหนึ่ง ก็ใช้ได้เลยค่ะ กรอกใส่ขวดไว้ใช้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เออทำไว้ นี่จ้ะ หอมจ้ะเพื่อนๆหอมมากเลยเอ๊ะ ใช้ได้ก็สักเดือนสองเดือนก็หมดแล้ว นี่ก็ประมาณทักได้ทักยี่สิบขวด ยายก็จะไปเททิ้งในสวน อืม ไม่ได้ ก็ ใช้ประโยชน์ได้หมด นี่หม้อ อืม จ้ะ หมดแล้ว นี่ได้หม้อหนึ่ง ก็จะได้หลายขวดอยู่เนาะเพื่อนเนาะ เตรียม ทำน้ำยาล้างจาน ตอนนี้ก็รออย่างเดียวคือ ให้ น้ำต้มมะนาวนี่ เย็นลงเราก็เอาน้ำยาล้างจานชนิดถุงมาผสม คนๆ เข้าด้วยกันเรียบร้อยก็กรอกใส่ขวดไว้ใช้ได้เลยจ้ะเป็นเพื่อนจ๋า ก็สำนีเด้อจ้า สวัสดีนะคะ